สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม pick a card ในหัวข้อเขารักคุณตรงไหนนะคะ ด้านหน้ามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 ใบ คุณสามารถเลือกจากไพ่หรือ ตุ๊กตาด้านหน้าไพ่ก็ได้นะคะ กองที่ 1 อยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นตุ๊กตาผมสีส้ม กองที่ 2 เป็นตุ๊กตาผมสีเขียว กองที่ 3 เป็นตุ๊กตาผมสีเหลือง ให้คุณเลือกกองไพ่ที่รู้สึกชอบ 1 กอง แล้วเรามาฟังคำทำนายสนุกๆกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับคนที่เลือกกองที่ 1 กันนะคะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เขารักคุณตรงไหน ใบแรก ได้ราชาถือไม้เท้านะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่คุณนั้นเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีวิสัยทัศน์ ใบที่ 2 นะคะ ได้เด็กถือเหรียญนะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่คุณนั้นเป็นคนที่มีความสนใจ มีความใส่ใจนะคะ ในการที่จะเสริมสร้างความมั่นคงทางการงานทางการเงินให้กับชีวิตของตนเอง ต่อมานะคะ ได้3ดาบนะคะ เขารักคุณตรงที่คุณนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ พร้อมเรียนรู้นะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามา ต่อมานะคะ ได้ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เขา รักคุณนะคะ ตรงที่คุณนั้นเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะคะ มีความคิดบวก มีความรักความตั้งใจนะคะ ที่จะทำความฝันให้เป็นจริงนะคะ อยู่ใกล้แล้วได้รับพลังงานดีๆนะคะ จากคุณ ต่อมานะคะ ได้ราชาถือถ้วยนะคะ เขารักคุณตรงที่คุณนั้นเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีเมตตาอบอุ่น และก็มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ เรามาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ ใบแรกนะคะ ได้ลับลม Secret นะคะ น้องควายนะคะกำลังซ่อนสมบัตินะคะ เป็นลูกบอลกับลูกบาศก์นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาเห็นนะคะ แล้วก็นำสมบัติออกไปได้นะคะ เพราะมันเป็นสิ่งมีค่านะคะ ดังนั้นน้องควายก็เลยต้องวางแผนนะคะ ในการที่จะ เอาสิ่งของที่มีค่าสมบัติเหล่านี้มาฝังไว้นะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่คุณนั้นเป็นคนที่ เฉลียวฉลาดนะคะ รู้จักวางแผนชีวิต แล้วก็มีความรอบคอบ ต่อมานะคะ ได้ study ร่ำเรียนนะคะ เป็นรูปผู้หญิงนะคะกำลังนั่งอ่านหนังสืออย่างตั้งใจในห้องสมุดนะคะ เขารักคนที่เลือกกองที่1นะคะ ตรงที่คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาตนเองอยู่เสมอ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักปรับตัวนะคะ รับฟัง ไอเดียความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ เขานะคะก็อยากจะเรียนรู้แล้วก็รู้จักคุณเข้าใจคุณนะคะ ให้มากขึ้นนะคะ ต่อมา ได้ The Hermit นะคะ เป็นน้องแมวอ้วนนะคะ ผู้ทรงภูมิปัญญานะคะ ถือคบเพลิงนะคะ เดินออกจากเมืองนะคะ ฝ่าหิมะนะคะ เพื่อไปหาสถานที่นะคะ ที่สามารถจะมีสมาธิแล้วก็คิดไตร่ตรองเรื่องต่างๆนะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่ คุณนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ อย่างที่บอก แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่ เวลาทำอะไรนะคะ ก็จะมีสมาธิตั้งใจนะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ 33 influence นะคะ อิทธิพลนะคะ ในรูปนี้ก็จะเป็นอิทธิพลทางด้านวาจานะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เวลาที่พูดนะคะ ทั้งน้ำเสียง ทั้งคำพูด วิธีการพูดนะคะ ก็คือไพเราะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะโน้มน้าวใจนะคะ สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจ สร้างพลังนะคะ พูดแล้วดูน่ารักมีเสน่ห์นะคะ และ คุณนั้นนะคะ มีอิทธิพลต่อเขานะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาด้วยนะคะ ใบต่อมานะคะ ใบสุดท้ายได้เบอร์ 15 ช่วงชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เป็นรูปผู้ชายนะคะ ที่กำลังได้รับมอบนะคะ เหมือนกับเป็น มงกุฎนะคะ เหมือนได้รับมอบตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ก้าวหน้าขึ้นนะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ พยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเสมอๆนะคะ และเขาก็อยากที่จะ พัฒนาตัวเอง ตัวเขาเองนะคะ ให้ มีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้านเหมือนกันกับคุณนะคะ เพราะคุณนั้นเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเขานะคะ ก็ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนที่เลือกกองที่2กันนะคะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ เขารักคุณตรงไหนนะคะ ใบแรกนะคะได้ The Moon นะคะ พระจันทร์นะคะในรูปนี้คือสวยมากนะคะ ปากสีแดงนะคะมีขนตาด้วยนะคะ เขารักคุณนะคะตรงที่คุณเนี่ย ดูสวยดูหล่อนะคะมีเสน่ห์น่าหลงไหลน่าใฝ่ฝันถึงนะคะในสายตาของเขานะคะ คือคุณนี่แบบ ดูดีมากๆนะคะ ต่อมานะคะ ได้ ราชินีถือไม้เท้านะคะ เขารักคุณนะคะตรงที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้เล่นสนุกสนานร่าเริงอารมณ์ดีนะคะอยู่ใกล้แล้วสบายใจนะคะอยู่ใกล้แล้วมีความสุขเป็นคนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยนนะคะไม่ใช่เข้มแข็งแล้วแข็งกระด้างแต่ว่าเข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยนซึ่งหายากนะคะในสายตาของเขา ต่อมานะคะ ได้เบอร์9 The Hermit นะคะ เขารักคุณนะคะตรงที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ เฉลียวฉลาดนะคะเป็นคนที่มี ความคิดที่รอบคอบความคิดที่ลึกซึ้งนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์15 The Devil นะคะ เขา รักคุณนะคะ คือทุกอย่างที่เป็นคุณก็คือใช่สำหรับเขานะคะตรงใจเขานะคะคุณมีเสน่ห์ในสายตาของเขามากๆนะคะ ต่อมา ได้เบอร์4 The Emperor นะคะ เขารักคุณนะคะตรงที่คุณเป็นคนที่ฉลาดเก่งนะคะแล้วก็มี ความเป็นผู้นำนะคะมีความหนักแน่นมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่ดูสง่างามเหมือนเจ้าชายเจ้าหญิงนะคะในสายตาของเขา ไพ่ Oracle นะคะใบแรกได้ตัดขาด separate นะคะ เป็นรูปน้องควายกับน้องนกนะคะที่ เดินกันไปคนละทางนะคะ separate นะคะเขารักคุณนะคะตรงที่คุณนั้นเป็นตัวของตัวเองมีความเชื่อมั่นในตนเองแล้วก็ตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ ต่อมา ได้ rethinking ทบทวนนะคะ เป็นรูปผู้ชายนะคะที่เหมือนกำลังนั่งอยู่ในแก้วใสที่ครอบไว้นะคะกำลังใช้ความคิดนะคะว่าจะตัดสินใจ อย่างไรดีนะคะ โดยคิด ทบทวนนะคะ ข้อเท็จจริงต่างๆนะคะ เขารักคุณ นะคะ ตรงที่คุณนั้นนะคะ เป็นคนที่มีมาตรฐานในตนเองนะคะ เป็นคนที่คิดอะไรรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะคะ คือคิดมาแล้วอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยมันคือสิ่งที่ คือคุณคิดแล้วว่ามันดีที่สุดนะคะ คุณถึงจะตัดสินใจ เพราะว่าคุณมีมาตรฐานนะคะ ที่ค่อนข้างจะสูงนะคะ ต่อมานะคะ ได้ The High Priestess นะคะ เป็นรูปน้องแมวอ้วนนะคะสวมมงกุฎดอกไม้มีทิชชู่พันตัวนะคะ เขานะคะรู้สึกรักคนที่เลือกกองที่2นะคะ ตรงที่คุณเนี่ย ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูหน้าตาดี ดูฉลาดนะคะ มีความคิดที่ลึกซึ้งคาดเดายาก ดูน่าค้นหานะคะสำหรับเขานะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ 12 Spark นะคะ เป็นรูปไม้ขีดไฟนะคะ ที่ พอมาอยู่ใกล้กันปุ๊บก็ Spark นะคะ เกิดเป็นไฟขึ้นมานะคะ เขารู้สึกรักคุณนะคะ ตรงที่ คือมันเหมือนกับเจอแรงดึงดูดนะคะ เวลาเจอคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกหลงใหลคลั่งไคล้เจอคนที่เหมือนกับเคมีตรงกันนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ได้เบอร์ 61 นะคะ พื้นที่แห่งความมั่งคั่งนะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่คุณเนี่ยเป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถนะคะ ที่จะนำพานะคะ หรือสร้างความมั่นคงนะคะ ในชีวิตได้นะคะ และเขานะคะ ก็อยากจะ ร่วมนะคะ ที่จะสร้างความมั่นคงนะคะ อยากจะสร้างบ้านนะคะ ที่อบอุ่นนะคะ อนาคตที่มั่นคงมั่งคั่งไปกับคุณด้วยนะคะ ก็ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนที่เลือกกองที่3กันนะคะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ เขารักคุณตรงไหน ใบแรกนะคะ ได้ The Chariot นะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่คุณเป็นคนที่ มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ มีความกระตือรือร้น และก็มีความอดทนนะคะ ต่อมา ได้ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้านะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่ คุณเป็นคนที่กล้าหาญนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็ใส่ใจนะคะ รักในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ใบที่ 3 นะคะ ได้ The Magician นะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่คุณนั้นนะคะ เป็นคนที่ คือ พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ ทำสิ่งต่างๆที่แบบหลากหลายอย่างนะคะ คุณสามารถทำได้นะคะ คือมีความสามารถในหลากหลายด้านนะคะ ด้วยความ เขาเรียกอะไรความใส่ใจนะคะ ในการที่จะเรียนรู้ทำให้คุณเนี่ยมีความสามารถหลากหลายด้านนะคะ แล้วเขาก็รักคุณนะคะ ตรงที่คุณเนี่ยเป็นคนที่พูดแล้วก็ทำนะคะ ต่อมานะคะได้เบอร์ 15 The Devil นะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่ คุณเนี่ยดูมีเสน่ห์นะคะ เวลาที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เวลาที่คุณเหมือนกับตั้งใจทำอะไรบางอย่าง มันดูแบบมีเสน่ห์ในสายตาของเขา ต่อมานะคะได้ 5 ถ้วยนะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่คุณเนี่ยเป็นคนจริงใจนะคะ เป็นคนที่ทุ่มเท และเขารู้สึกผูกพันนะคะกับคุณ เรามาดูไพ่ Oracle นะคะ ใบแรกได้จมปลักนะคะ เป็นน้องควายนะคะที่เหมือนกับจมปลักอยู่ที่โคลนนะคะ ขยับตัวไม่ได้นะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่คุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง นะคะ รักใครหรือว่ารักอะไรก็คือรักจริงนะคะ ถ้าพูดอะไรแล้วก็คือจะลงมือทำจริงนะคะ ไม่ได้พูดเล่นๆนะคะ ต่อมานะคะ ได้ เบอร์ 79 นะคะ Fortitude นะคะ แข็งแกร่งนะคะ เขา รักคุณนะคะ ตรงที่คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์นะคะ แข็งแกร่งนะคะ ก็คือมีแบบมั่นคงนะคะ ไม่อ่อนไหว ไปตามกระแสนะคะ แล้วก็ เขารู้สึกเหมือนได้เจอคนที่เหมือนกับเขานะคะ เวลาที่เขาเห็นคุณเนี่ยเขาก็เหมือนเห็นตัวเองนะคะ ต่อมา ได้แกลเลอรี่นะคะ เป็นรูปน้องแมวอ้วนกำลังชมนิทรรศการศิลปะนะคะ เขารู้สึกรักคุณนะคะ ตรงที่คุณเป็นคนที่ มีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดนอกกรอบนะคะ คือทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ หาทางออกในเรื่องที่มันดูซับซ้อนได้นะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้ติดอยู่กับกรอบนะคะ หรือว่ามองหาโอกาสได้ตรงที่คุณเนี่ย เหมือน มีจินตนาการแล้วก็ไม่ยึดติดกับ กรอบเดิมๆเหมือนกับศิลปะนะคะ มันก็คือใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ 7 patience ความอดทนนะคะ เป็นรูปนาฬิกาทรายนะคะ เขารักคุณนะคะ ตรงที่คุณเป็นคนที่ มีความอดทนนะคะ แล้วก็รู้จักรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณเป็นคนที่ รู้ว่าเวลาไหนนะคะ ควรจะรอเวลาไหนควรจะลุยนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ได้เบอร์ 13 สัมผัสพิเศษ เป็นรูปเด็กน้อยนะคะกำลัง กระซิบข้างหูเทวดานะคะ เขารู้สึกรักคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ตรงที่ คุณนะคะ เป็นคนที่เอาใจใส่ เข้าใจแล้วก็ห่วงใยผู้อื่นนะคะ และคุณนั้นนะคะ ก็อาจจะมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะคะทำให้เขารู้สึกทึ่งนะคะ และคุณทำให้เขารู้สึกอยากจะอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ ได้มีโอกาสที่จะดูแลแล้วก็ใส่ใจคุณนะคะ ก็ขอจบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 เท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ